อ้าวว่าไง
เดี๋ยวนะ แล้วถ่ายเป็นวิดีโอไปเลยนะเราสู่ฟังนะ
อ่า
ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> วันนี้ผมมีโอกาสได้มาแวะมาเยี่ยม ผมเรียกว่าย่ากันแล้วกันเนาะย่าปุ้มเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียววัยใกล้เคียงกับแม่เนาะย่าปุ้มกับย่าบึงเนี่ยใครเป็นพี่
ก็ใคร
ใครย่าบึงเนี่ยย่าบึงโขนน่ะ
โอ้ ยายผล ยายผุดบึงแล้ว
บึงเป็นพี่นี่
เป็นที่เจ็ดอี
อ๋อทีนี้ คืออย่างนี้ครับผู้ชมผมเท้าความนิดหนึ่ง สมัยผมเป็นเด็ก พอจำความได้ที่ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย แต่ย้อนความไปได้น่าจะอายุประมาณสัก4 ปี 5 ปีประมาณนี้ ก่อนเข้าโรงเรียนสัก 2-3 ปีนะจำได้
บ้านอยู่ติดกันเนาะ
เนี่ยบ้านอยู่ติดกัน แล้วแม่ปุ้มนะตอนนั้นเรียกแม่ปุ้ม แม่ปุ้มก็มีลูกสาว3 คน3พี่น้องเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเป็นรุ่นพี่ผมก็มีรุ่นพี่ผมปีหนึ่งก็มีแล้วก็รุ่นน้องก็มีทั้งหมด3 คน ต่อมาเนี่ยปรากฏว่า สามีของแม่เนี่ยเสียไม่ขออภัย ยังไม่เสียเนาะตอนนั้นอ่ะ
มาเนี่ย
เกิ ดล้มที่บ้านเจ๊กหนึ่งผมจำได้แม่น
เออ
ไปซื้อถ่านไฟฉายจะไปจับกบกลางคืน
เออ
บ่ายวันนั้นฝนตกหนักแล้วก็กลางคืนน่ะ ชาวนาเขาจะไปหากบกันเนาะต้นฝนเนาะ
เออ เก็บ
ทีนี้พอ
ไปจับป่า
ผม
ไปจับป่ากันกลางคืน
เป็นเด็ก ผมก็นอนแล้วแหละประมาณสักทุ่มหนึ่งนอนทีนี้
อืม
เสียงผู้ใหญ่เอะอะเอะอะพ่อแม่ก็เอะอะแม่ก็เอะอะว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้เราก็ได้ยินว่าโอ้นางหวน ไปล่มขางบ้านเจ๊กหนึ่งไปซื้อถ่านไฟฉายแล้วก็เลยไปลื่นล้ม
ไปทำไก่ให้พระราเขาจะแต่งงานหมูกันหมูกันไป
เอ อไปทำกัน อ๋อ
เจ๊
ไปลื่นล้มเนี่ย
เออที่ค่ายบ้านเขา
อ๋อตรงนั้นมันเป็นซีเมนต์เนาะ
เออ
ก็ไปลื่นล้มแล้วทีนี้สรุปว่า
ลุงก็ชัดก็เลยเสีย
นางหวนก็เลยเป็นอัมพฤกษ์เนาะ
เสีย อืม
เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ แล้วทีนี้ จำได้แม่นยำ
เออ
ยามที่แม่ปุ้มไปทำนา
เออ
ครอบครัวไปทำนา นางหวนน่ะ ก็นอนคอยไล่ไก่เวลาตากข้าวตากอะไรบนนกชานเนาะ เอาไม้ไผ่
เออ
คอยไล่คอยกระดกฟาดไก่บางทีไก่แม่บางตัวมันก็ไม่กลัว
เออ
ผมก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนผมก็ไป
เออ
เรียกผมไปนั่งช่วย ทีนี้จำได้แม่นยำว่า
อืม
มีวิทยุเครื่องหนึ่งน่าจะเป็นเครื่องแรกๆของหมู่บ้าน
เออ
วิทยุหูหิ้วสีแดง
เออ
แม่ปุ้มเนี่ยซื้อให้สามีฟังเนาะ
เออ
ทีนี้
แกชอบฟังเพลง
แกชอบฟังเพลง เพลงที่ผมได้ยินเป็นครั้งแรกๆแล้วก็จำติดหูได้มาคือสุริยนต์ย่ำสนธยาเนี่ยตามน้องเนี่ยนี่
แกจำ
นี่
แกไอ้ อะไรชื่อไอ้น้อง แกชอบ
ไวยพจน์เพชรสุพรรณชลธีทานทองอะไรพวกนี้แหละเนี่ย
เออ
ทีนี้
ที่นี่แกชอบเพลงไอ้นั่นไอ้นั่นตายวันเดียวแกเวลาเดียวกัน ตายกลางคืน สุรพล
อ๋อ
ไม่ใช่นะ อะไรนะ
ใช่สุรพลเพิ่งตายว่างนี่
เออ
เออ
สุรพลเพิ่งตายเนี่ย
ไม่
ผู้นั้นตายเนี่ยพศ10น่ะ ชื่อไอ้ว่าคนนั้นเพลงชอบ
อ๋อ
สุรพลเนี่ย
ทีนี้
จ้ะ
ผมก็เลยนี่แหละมีความผูกพัน ตรงที่ว่า พอสามีทำงานไม่ได้แม่ปุ้มนี่ก็ ขายขนม ทำขนมครก ขนมชั้น
ฉันขนมถ้วย
ขาย ขนมชั้นขนมถ้วยขนมชั้นกับขนมถ้วยนี่แหละครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมอยู่บ้านใกล้กันเป็นเด็ก ก็เดินไปเล่นเดินข้ามรั้วไปเล่น ก็ไปช่วยไล่ไก่บ้างไปช่วยโม่แป้งบ้างอะไรบ้าง
อืม
พอแม่ปุ้มหาบขนมเนี่ยขนมถ้วยเนาะมันก็หนักเนาะ
อืม
หาบก็ข้ามรั้วมาน่ะข้ามรั้วมาปุ๊บก่อนจะไปขายในหมู่บ้านน่ะ
อืม
ผมจำได้ แม่ปุ้มน่ะ
อืม
ห่อขนมให้ผม กับน้องชายผมอ่ะ ทุกวันทุกวัน
อืม
เอาไอ้เต่า
อืม
แม่ปุ้มเนี่ย ให้ขนมผมกิน
อืม
ทุกวัน เนี่ย เป็นคนใจดีเป็นคนรู้สึกว่า
บ้าน
เนี่ยเป็นความผูกพัน
บ้านใกล้กันเนาะ
ครับเป็นความผูกพันเป็นคนเมตตาอารีแล้วก็ ลูกสาวแม่ปุ้ม คนที่สองในที่ <laughs> มาคู่นี้โทรหาเนี่ย
อืม
พี่สมใจเนาะพี่สมใจพี่สมใจ
สุดใจ
สุขใจ
ใจ
ก็เป็นพี่ผมอยู่ปีหนึ่ง
คุณหน่อยคุณหน่อยสุดเจีย
ตอนนั้นก็ คือลูกสาวคนที่สองของแม่ปุ้มเนี่ย เป็นอายุเป็นพี่ผมปีหนึ่ง
โจ
ช่วงนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนกันก็เป็นเพื่อนเล่นกันตอนมาพี่สาวเขาก็เข้าโรงเรียนก่อนแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟัง ผมเป็นคนที่เป็นเด็กแล้ว พูดถึงว่าจะถึงเวลาเข้าโรงเรียนเรากลัวไม่อยากไปโรงเรียน พี่สาวก็บอกกันเดี๋ยวจะพาไปอะไรอย่างนี้แหละทีนี้พอ เขาขึ้นป.2เราก็ยังไม่เข้าโรงเรียนเราก็จะเข้าป.1พี่สาวก็พาไปก็นี่แหละได้อาศัยลูกสาว แม่ปุ้มนี่แหละเป็นคนดูแลเป็นคนพาไปมีความผูกพันแต่ว่า ไม่ช้าไม่นานเนี่ยได้ประมาณสักปีหนึ่งเพราะได้ปีหนึ่งพอผมจะขึ้นป.2พี่สาวก็คือครอบครัวของแม่ปุ้มก็ย้ายมาอยู่ซับตะคอนี่แหละ
อืม อันนี้ก็
เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็พอออกโรงเรียนปีเดียวจิ๋ว
ผมเข้าโรงเรียน
พอออกก็ออกมาเลย
ผมเข้าโรงเรียนป.1 เนี่ยพ.ศ. 2509พอขึ้น 2510ผมอยู่ป.2ที่สุดใจเนี่ยอยู่ป.3 อยู่ป.3 ได้ไม่นานไม่กี่วันก็ ย้ายมาที่นี่เดี๋ยวนะ
ย้ายมานี่ก็เลยเฝ้าพ่อเลยไม่ได้เข้าเลย
พ.ศ. 2509 510น่าจะย้ายประมาณ 2510 หรือ
ตอนนั้นงกก็เขียนได้ดิ
11นี่แหละ ประมาณ 2511ประมาณนี้เนาะ
เออ
นั่นเรานั่นแหละ
มา
แล้วพี่สาวนี่
มาพศ10พอดี
อ๋อ10อ๋อ นั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ว่า ความผูกพันนี่เราก็ยังคิดถึงอยู่เสมอทีนี้ ที่เป็นคนผมเป็นคนรู้จักเรื่องวิทยุแล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็นช่างวิทยุอะไรก็เพราะว่านี่แหละได้ฟังวิทยุบ้านแม่ปุ้มนี่แหละ แล้วก็คนบ้านเรือนใกล้เคียงกันนะ ไปฟังลิเกสักคนลิเกบุษบา
เออ
<laughs> แม่เรา
เออ
นี่แหละถือว่า เป็นบ้านที่ได้เอื้อเฟื้อ ญาติ พี่น้องเพื่อนบ้านใครก็ผ่านไปฟัง ลิเก บุษบาคณะบุษบานะ จำได้ว่าเล่นตอนเย็นตอนค่ำ ต่อมาเปลี่ยนเวลามาเล่นตอนกลางวันตอน5 โมง ที่นี่ตอน5 โมงเนี่ยตอนกลางวันเขาก็ไปทำงานกันหมด แม่ผมน่ะเวลาแม่ผมอยู่บ้านไอ้นาย มึงไปฟังดูลิเกบุษบามาแล้วมาบอกแม่เด้อ ผมก็ต้องวิ่งไปฟัง
จำได้
กันนางหวนนะฟังกันนางหวนนะเนาะ ทีนี้
มาเลย
นางหวนก็ไล่ไก่ พอลิเกบุษบามาปุ๊บก็วิ่งไปบอกแม่ เป็นอย่างงี้ทุกวันทุกวัน เอ็งจะเล่นอยู่กับ
จำได้
มึงไปฟังดูลิเก
เจ๊อะไร
มาอย่าง คราวนี้ก็เลย นึกว่า
สวัสดีค่ะ
ชนะมาหลายคราวนี้ก็เลย
เป็นไง
5 โมงน่ะ
เออ
พอลิเกมาปุ๊บจำเงาไอ้อกไก่ไอ้นี่น่ะไอ้ อกไก่ไอ้บ้านน่ะนะ เงามันทอดว่าอย่างงี้ พอลิเกจริงๆเจ๊งปุ๊บมาขุดหลุมเลยตรงนี้กาไว้นี่เงามาถึงตรงนี้ลิเกเหรียญ วันหลังก็ วิ่งไปดูแต่เงา
พอมาถึงสับลงสับเลย
นี่อยู่โคราชใช่ไหม อยู่วันเก่าใช่ไหม
อยู่บนเก่าแล้ว
รู้ว่าไปตักเขาให้ เดี๋ยวจะไปตักไก่ พอดีเอากล้วยมาเอามาได้สองหวีขยิบมา
เฮ้ย ไปทำอะไร
ปลูกกล้วยออกมา
ไปทางป่ากล้วยไปทำป่ากล้วยไป
โอ้ยขยันใหญ่
แล้วก็ไปทางคุณพริกเขาจะทำเกษตรเขาจะขุดคลองเองเขาผัวไปนอกแล้วก็ไม่อยู่
ไปมาเลย
ชอบไปแล้วไปตั้งแต่เรียกตังค์
อืม
อยู่ก็ไม่ยายสองคนดิ
อื
เดี๋ยวไปตักเขาใหญ่
ม
เดี๋ยวบ้านนี้สิอยู่ลูกไปนอกจะอยู่คนเดียว ที่บ้านนี้
ลูกชายก็ไปหมดแล้วสองคน
ก็ผัวไป
ก็ รายละว่าได้อยู่คุยเหนื่อยนานอะไรละมาเห็น
ซุ้มซุ้มไอ้หอมไอ้อ่อนนั่นเหลียสักคน
ตายหมดแล้ว
ฮะ
ตายหมดแล้ว
อ้าวนี่
หอมก็ตายได้สักน่าจะ 2 ปีแหละ
อ้าว รู้ป่วยคนว่าจะไปทำสวนแถวนั้น
ตายหมดแล้ว
แม่รู้จักใครไอ้อ่อนก็ตายแล้วอยู่
อ่อนตายนาน
อีเสงล่ะ
แสงก็ตาย ไม่รู้จะกี่ปีนะประมาณนักน่าจะถึง5-6
อยู่
ปีแล้วมั้งแต่ว่า
ไอ้รวยล่ะ
แกไม่มีใครบอก
ไอ้รวยอยู่ไหม
ได้ยินว่าอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่า
อืม
คือ เขาไม่ได้บอกกล่าวเล่าแจ้งไม่ได้ติดต่อกับทางฉันเลยคือ
อืม
ตั้งแต่ว่าเขาย้ายออกไปนี่ ไม่มีความผูกพันกัน
เออ
ไม่มีความผูกพันว่าเออคิดถึงพี่น้องจะไปหา ไม่มี
ไม่เคยได้ไม่เคยได้โทรติดต่อกันเลย
ก็เลย บอไปมาหาสู่กันก็เลย <laughs> เขาเป็นคนไปหนาเรื่อยเหมื
จริง
อนตุน
ตอนเผาก็ยายขูนก็ไม่ยายบึงมากันสักคนไหม เห็นมาไหม
ครอบครัว
วันนั้นก็ไปเผาแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่เผาหรอกไปช่วยก็ได้ไปช่วยงานเขา
อืม
บวช
โอ้ยฉันก็
บวชครูฮิตวันขามตา
จำไม่ได้หรอกแต่ว่า ยาแสงนี่รู้สึกว่าจะ ผมไม่เห็นหรอก คงไม่ได้มาคือว่าแกเสียตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครบอก
เออ
ไม่มีใครบอกว่ายาแสงเสียตอนไหน
ไอ้ขอเสียรู้อยู่ขอพระ มารักษาศีลก็นี่โยม รู้จักคนชื่อโคมาอยู่บ้านน้องกระทรายฉันว่าผมเนี่ยรู้ก็พี่น้องกันเนี่ยตายแล้ว
อืม
ก็สั่งมาก็รู้จักโยมให้โบกได้ ไม่รู้เท่านั้นเอง
เนื้อหนังยังดีมีเลือดมีฝากที่จะบ่ปวดหัวตัวร้อนเป็นหรอกเนาะ
หายปวดขา
ฮะ ปวดขา
ปวดขาวางปีฝนปวดพร้อมกันเลยจิ๋วก็ปวดใหญ่ก็ปวดเอากินพ่อปี
อืม
พอจีหายมี ไอ้นั่นซื้อขึ้นซื้อขึ้นกันโคพระโคไม่ใหญ่เต็มเตียงเลย
หลังมาก็ มาก็โทรบอกกันเด้อ
โคไม่ใหญ่เต็มเตียง
จัก 2 วัน
ใหญ่เงยขึ้นยังไม่แจ้งเลยนะยังเห็น อ้าวใครมาทำโบนกูโคพระบนพระเถอะเนาะ พอเองคิดตะกัวขึ้นไป
อืม
ขึ้นไปแล้วมีละมั่งวิ่งตามป่าอ้อมมาหาลานพระหาย อีกสักหน่อย ไอ้หงพระบนสวรรค์มีแต่ดอกไม้เต็มเลยในห้อง
ไม่หายป่วยตอนนั้น
อ่า
หายปัดเลยพอเห็นอันนั้นหายเลย
ป่วยเหยียบตาย
พอเองหายจิ๋วก็หายคือกัน
เหยียบตายหลายที่เลยในพงแม่น่ะ
เจ็บเป็นปี ก็โขบมาหมด เท่าไรสี่ถังห้าถังตั้งแต่โขบมันหาย ว่าจะหาย
ปีนี้เท่าไรแล้วอายุ
79
89 แล้ว
89 โอ้
โน
100นี่เรื่องจิ๊บจิ๊บปะจิ๋ว 100เนี่ยเรื่องยิบยิบ เนี่ยยังโอ้โหเนื้อหนังยังดีอยู่เลยนี่ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่อะไรนี่
ตาก็ไม่บุญ
กิน
ตาฟาง
กินกินข้าวกินน้ำเป็นยังไง
ได้
กินได้หวานจ่อยอยู่
กินได้หุงได้
<laughs> กินได้หุงได้
หุงได้
เนี่ย
นี่ก็ไปได้สวนใส่ฝุ่นมะเขือให้เขา
คือกันกับ ย่าฉันเนี่ยย่าหวงเนี่ย90 ปียังหุงข้าวทาเขาตาบ่เห็นนั่นแต่ว่าหุงข้าวทาเขาได้นะ
เห็นได้
อ่านั่นดิ
ทำได้
อย่าหวงอ่ะแบบเดียวกันนั่นแหละ
ตอนเช้าก็หลุดทางนี้มาหลุดผู้หลุดของทางนี้ก็ไปหลุดสวนโน่น
อืม โอ้ดีละอยู่เป็นมิ่งเป็นขวัญ
ก็จับสายยางหลุด
เป็นมิ่งเป็นขวัญของลูกของหลานไป คนที่มาจากโนนสำโรงเนี่ยที่รุ่นวัยรุ่นราวคราวเดียวกันนี่มีเหลืออยู่สักกี่คนอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ ต้องหายใจจากไปหลายคนเลย
อี สาร อีสาน ลูกพโยชน์ใหญ่แต่ก่อน หนองนางอานอยู่อีกก็เยี่ยงก็อยู่ตัวหลงบ้ามาแล้วไม่รู้จักใคร
แต่ ว่าแม่ยายเลี้ยงไม่ค่อยพูดเดี๋ยวนี้
เยี่ยงก็เป็นน้องใหญ่นะ
อืม อืมอันนี้ยาปุ้มเนี่ยเป็นน้องยาบึง ว่างั้นเนี่ย
ฮะ
เป็นน้องยาบึงนี่เป็นน้องยาบึงโคนนี่
แต่บัดมีงานอะไร
น้องน้อง
เป็นน้อง
น้องใครน้องยายบึงนี่
เนี่ยเป็นน้องเนี่ย
น้องเจ็ดปี
อ๋อ
ทีแรกที่เขาไว้มาละให้ถูก
เอ๊ะ ยายบึงรุ่นเดียวกันหลานเขยเด้รุ่นเดียวก็ปล่อยชุดปีเดียวกัน
อ๋อ
เอามาไม่ได้ป่วยเดี๋ยวเอานี่ไปกินก่อน
อ๋องั้นก็ เดี๋ยว นายก ทอดกฐินน่าจะได้มาอยู่หรอกเดี๋ยว คงหานั่นไปอยู่
บ้าน
ดีละ
บ้านนี่กูโต๊ะบุ๋มให้หน่อย ยิบหนึ่ง
สุดยัง
ดีละตัวอยู่ดีมีแรงเหรอดีใจละ โอ้คนเฒ่าก็เป็น
วันนี้วันพุธเลยไม่ได้ตัดผมให้ผมก็ตัดให้เอง
อืม ดีละ
ตัดเอง
อืม
ไปให้ช่างตัดแล้ว
อืม
แต่ว่ากำลังยากเลยเป็นวันพุธที่แรกที่ตัดให้เลยเป็นวัน
อืม เออเนี่ยได้ดูแลบุพการีนี่เป็น บุญเป็นกุศลสุดยอดละโมทนาสาธุ
เขาวันนี้ไปเมื่อเขาปิดประตูไว้ก็ยายเผาบ้านคนเดียวสามหลัง
เอ อ ดีละ
กูก็ไม่ค่อยดี
อืมดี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 
หมอมันก็
นี่เดี๋ยวเขาจะอยู่ปากช่องนี่แหละไปเผาลูกสะใภ้ที่โคกนี่แหละ
อืม อ๋อ
ลูกชายไปโน่น
อืม
มันจะอยู่คนเดียวอะ
เอางั้นก็เดี๋ยว
จริง
คนเดียวแล้วเดี๋ยวหน่อยก็กลับมาเดี๋ยวหน่อยกลับมาแล้วก็
นอนอยู่ไหน
หน่อยไประยอง ไปไปดูงานก็ลูกน้องพญายจันน่ะอีเต้วน่ะ
อืม อืม
เขาเปิดบริษัทก็เลยมันพูดภาษาไม่ได้มันก็เลยให้ผัวไอ้หน่อยไปพูดภาษาไปคุยงานไปอะไรกันนี่น่ะ
อืม
ไอ้หน่อยก็เลยไปเป็นหมู่แก ไปได้อาทิตย์นึงแหละเดี๋ยวก็มา ช่วงเขา
นั่นก็
นั่นก็ไม่ค่อยแข็งแรง ผ่าตัดมาก็ไม่ค่อยแข็ง
พอดีละ มาแต่เช้า ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่อยู่ตัวหอ ภารกิจก็มากก็เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันเด้อ คิดถึงอยู่ตลอดแหละเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันเนาะ เคย
คิดถึงเลยเนาะเหลืออยู่ไม่กี่คน
ก็เขาก็เสียแล้ว
อืม
ก็ เนี่ย พี่น้องแปดคนนำไปนำมาอยู่มันเหลือแค่สามคนสี่คน
เหลือสามเหลือในใหญ่
เออ
แล้วก็ใคร
เหลือเขาพลอยเพชร เอ้ยเอ้ย
เออเขา
เพชรพลอยพงแล้วก็ยายสี่คนตายไปครึ่งนึงอะ
ได้
มันมีลูกมีเมียมันละว่า
ได้หมดแล้ว
มีหมดแล้ว
ครอบครัวลูกเต้าเขา
ใหญ่ก็ถึงบ่ได้
เนี่ย
แข้งขาจะรีบ
เนี่ย
เรื่องนั้นแหละ เออ
ทำไงล่ะ